ทำไมถึง choose another one over another one ครูเทียนมีความคิดยังไงกับการเรียนปริญญาตรีแล้วต่อปริญญาโทเลย หรือควรไปทำงานดีก่อนแล้วค่อยกลับมาต่อปริญญาโทค้นพบความสุขอะไรจากการสอนนะ
โอเคเด็กอยากเป็นหมอ
อืม
อยากเข้า BSAC อยากเป็นเภสัชอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะบอกเลยว่าเฮ้ย
สวัสดีครับ พบกับ THECLASSTUTOR อีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีโอกาสดีๆอีกแล้วนะครับ ที่จะมาแนะนำคุณครูท่านหนึ่งนะครับ ที่ค่อนข้างฮอตเลยตอนนี้นะครับให้ทุกคนได้รู้จักนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับพบกับครูเทียนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอเคให้ครูเทียนแนะนำตัวนิดหนึ่งครับ
ค่ะครูเทียนนะคะวลิศราเจียนสำราญค่ะ เป็นครูของ THECLASSTUTOR ค่ะสอนวิชา Chemistry เป็นหลักเลย
ก็จะสอน chemistry และสอนวิชาอะไรอีกไหมครับ
ก็สอน General Science ด้วยค่ะตั้งแต่เด็กน้อยเลยตั้งแต่
ครับผม
elementary ไปจนถึง middle school เลยค่ะ
แล้วก็สอนไปถึงระดับ A level ด้วย
ใช่ค่ะหรือเป็น General Chemistry สำหรับน้องๆมหาลัยปีหนึ่งก็สอนด้วยเหมือนกันค่ะ
อยากทราบประวัติคร่าวๆของครูเทียนนิดนึงครับ จบมปลายที่ไหนต่อมหาลัยยังไง
ได้ค่ะ
แล้วจบการศึกษาสูงสุดที่ไหนครับ
ตอนช่วง High School ค่ะ
ครับ
เรียนที่โรงเรียนสยาม International School ค่ะ เป็นโรงเรียนแบบระบบอเมริกัน คราวนี้ก็มหาลัยตอนปตรีอะค่ะ มีสอบติดที่ BSAC จุฬาค่ะ เป็น Applied Chemistry แล้วก็ติดที่คณะวิทย์เหมือนกันค่ะ เป็นธรรมศาสตร์อินเตอร์ ขอเรียกย่อๆว่า ISC แล้วกันค่ะ
ติดสองที่ตอนปตรี
ใช่ค่ะติดสองที่
แล้วครูเทียนเลือกที่
ธรรมศาสตร์ค่ะ
โอเคครับ จากนั้น
ไปต่อปอโทที่ธรรมศาสตร์เหมือนเดิมค่ะยังอยู่บ้านเก่าแต่ว่าย้ายคณะไปอยู่ที่ SIIT ค่ะ
ผมขอย้อนกลับมานิดนึงเรื่องเพราะว่าเราติดสองที่ทำไมถึง choose another one over another one อาจจะไม่ใช่ว่าที่หนึ่งดีกว่าที่หนึ่งแต่ว่าอาจจะเป็นเหตุผลส่วนตัวของเราว่าทำไมเราถึงเลือกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ได้ ก็คือจริงๆตอนนั้นนะคะ
อืม
มันก็จะเป็นเหมือน major เป็น applied chemistry เหมือนกันทั้งคู่เลยแต่ด้วยความที่ธรรมศาสตร์เนี่ยเป็น
อืม
international program เหมือนกันแต่ว่าแบบเขาเป็น science plus business
อืม
ก็คือเรียน business สัก 30%แล้วด้วยความที่เฮ้ยเราก็รู้สึกว่าเรา interest ทั้งสอง field คือจริงๆแล้วในใจมันก็น่าจะเหมือนน้องๆหลายๆคนที่แบบอยู่ high school มีแบบคณะอันดับหนึ่งอันดับสองอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตอนนั้นก็คือชอบเคมีเป็นหลักไม่ชอบฟิสิกส์เลย
อืมอืมอืม คือมันเด่นชัดเลยเหรอครับว่าเป็นเค่มีมากๆอยากรู้ว่าทำไมมันเป็นเพราะอะไรครับทำไมถึงแบบอยู่ดีๆชอบเคมีขึ้นมาหรือมันเป็นธรรมชาติเราจริงๆหรือว่า
ใช คือเหมือนมันเริ่ม found out ตัวเองตอนที่แบบว่าตอน Gen Sci เนี่ย mostly มันจะเป็น bio ใช่ไหมคะก็รู้สึกไม่อินเลย
ครับ
รู้สึกว่าไม่มีทางที่
อืม
science เป็น favorite subject แล้วก็พอเหมือนเริ่มเข้า element เริ่มเข้า periodic table อะค่ะ
อืมอืม
ก็รู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจ แล้วก็เหมือนพอเป็น high school ใช่ไหมคะ
อืม
เริ่มเรียนให้มัน deep ขึ้น พอเป็น bio อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
มันก็มี biochemistry
อืมอืม
หรือฟิสิกส์มันก็มี physical chemistry ก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยน่าสนใจ
ก็เรียกได้ว่าถ้า ranking 3อันดับของ Science เนี่ยเราก็จะให้ Chemistry เป็นอันดับที่1
ใช่ค่ะ
ลองมาเป็น Biology อันดับที่2
ใช่ค่ะ
ฟิสิกส์ค่อนข้างจะตกลงไปเลย
เอาฟิสิกส์ก็คือเอาออกไปเลยก็ได้ค่ะไม่มีอันดับสามค่ะ
<laughs> ปาดไปเลย ถามนิดนึง gap ตอนที่เรียนระหว่างปริญญาตรีแล้วไปต่อปริญญาโทเนี่ยบางคนอาจจะคิดว่าเรียนปริญญาตรีจบแล้วไปทำงานก่อนไปค้นหาตัวเองก่อนเสร็จแล้วค่อยเลือกได้ว่ากลับมาเรียนที่ปริญญาโทเนี่ยจะได้เลือกเรียนอะไรดีอะไรเงี้ยครูเทียนมีความคิดยังไงกับการเรียนปริญญาตรีแล้วต่อปริญญาโทเลยหรือควรไปทำงานดีก่อนแล้วค่อยกลับมาต่อปริญญาโทครับ
จริงๆอะมันอยู่ที่เป้าหมายของน้องๆหรือคนคนนั้นเลยว่าแบบอยากเป็นอะไร
โอเค
อย่างของเทียนเนี่ยจริงๆแล้วตอนแรกเลยอะ plan ว่าอย่างไงก็จะไม่ต่อโท เพราะช่วงปริญญาตรีอะค่ะ senior project ที่จบมาเนี่ยทำเป็นเกี่ยวกับ organic chemistry
อืม
ซึ่งก็ชอบเป็นวิชาที่ enjoy
อืม
อยู่กับมันได้นาน
ซึ่งคนส่วนน้อยมากนะจะชอบ
ที่
organic chem เนี่ย
คือถ้าน้องๆที่สอบA level จะรู้ว่าที่มันมีวาด arrow นั่นแหละดีนะนั่นแหละ
เฮ้ยผมชอบวาด arrow เหมือนกัน <laughs> คนกลุ่มน้อยที่ชอบอะไรแบบนั้นเหรอ
ใช่คือชอบคือว่าเอาคนอาจจะอิวแต่ว่า
อ่า
คือส่วนตัวเทียนชอบ
mechanism นี่แบบ
ชอบมาก
แต่ mechanism เป็นเรื่องที่ยากที่สุดนะตอนสมัยผมเรียนก็คือเป็นเรื่องที่เพื่อนเกลียดที่สุดด้วย
แต่ว่ามันเห็นนะว่าแบบปกติถ้าเราเขียน
อ่า
chemical reaction เนี่ย
อืม
มันก็แค่แบบ reactant ปั้ง product แต่อันเนี้ยมันเห็นแบบออกมาเลยว่า
อืม โอเค
มันเกิดอะไรขึ้นมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ชอบแต่ว่าจบ
อ่า
class of 2020 Zoom University พอดี
ก็คือตอนนั้นโควิดเข้าพอดี
ใช่ค่ะก็เลยเป็นที่มาว่าเรียนโทเลยทันทีหลังจากจบตรีก็คือที่บอกไปว่าติดสองที่
อ่า อืม เรียนปริญญาโทเสร็จแล้ว end up ยังไงมาเป็นติวเตอร์ครับเนี่ยชอบการสอนตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
พูดตรงๆคือมันเริ่มมาจากเราอยากหาค่าขนมแต่ว่าพอสอนไปสอนมาเฮ้ยสนุกมันรู้สึกแบบ
อ่า
enjoy แล้วกัน
อืม
จนสุดท้ายก็คือเป็นฟรีแลนซ์รับเองมาประมาณ2ปีแล้วก็ค่อยมาอยู่กับสถาบันตอนนี้จบโทแล้วก็เป็นติวเตอร์
อืม
full time เลยว่าได้เพราะว่าสอนตลอด
ครับ ค้น ค้นพบความสุขอะไรจากการสอนนะ
inspire ในการที่เป็นติวเตอร์ของเทียนอะเทียนชอบถามเด็กเลยว่าจะเอา
อืม
A หรือว่าจะเอาแค่ผ่าน
อืม
มันอาจจะดูเหมือนเราเป็นครูที่ไม่ดีนะไม่ได้อยาก convince ให้เด็กมาชอบ chemistry
อืมอืม
แต่เราแค่อยากให้เขารู้ว่าอยู่ตรงเนี้ยเพื่อที่จะ support ให้เขาไปถึง goal ที่เขาเซตแต่ถ้าแบบเอาโอเคเด็กอยากเป็นหมอ
อืม
อยากเข้า BSAC อยากเป็นเภสัชอะไรเงี้ย
อืม
เราก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยห้ามทิ้งนะอย่าเพิ่งคืนฉันนะ
อืมอืม
ก็จะเป็นการสอนอีกแบบหนึ่งเหมือนเรามี adaptability ในการสอนเด็กแต่ละคน เพราะว่าเด็กแต่ละคนบางคนก็อาจจะดู
อืม
extrovert บางคน
อืม
introvert อย่างเงี้ยค่ะบางทีอาจจะดูแบบเฮ้ยทำไมครูเทียนดูเงียบเพราะว่าเราอะ influence ไปกับเด็กคนนั้นว่าแบบ nature เขาเป็นยังไงก็เลยแบบเป็น inspire ในการสอนเพราะว่าเราเคยโดนแบบ pressure เราเลยไม่อยาก pressure เขา
อืมจริงๆแล้วผมว่าครูก็มีส่วนสำคัญในการที่ทำให้นักเรียนเนี่ยชอบวิชาไหนไม่ชอบวิชาไหนบางโรงเรียนเนี่ยมีครูวิชาหนึ่งสอนไม่ดีอย่างเงี้ยนักเรียนก็ drop เอาวิชานั้นไปเลยผมก็เสียดายนะเพราะว่าบางทีเด็กก็มีความสามารถที่จะทำวิชานั้นให้ดีขึ้นได้บางทีการเรียนอะไรบางอย่างบางทีเราไม่ชอบเราอาจจะเกลียดในตอนนี้แต่ว่าจริงๆมันช่วยนะเพราะว่าในอนาคตคุณอาจจะบอกว่าทุกอย่างเรา search ใน AI ได้หมดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ search AI แล้ว AI ตอบกลับมาแล้วแต่ศัพท์ใน AI เราอ่านไม่รู้เรื่องเลยอะ
ใไม่ใช่
บางทีเรามีพื้นฐานบ้างเรารู้คำศัพท์บางอย่างบ้างเพื่อที่เราจะอ่าน article ในสิ่งที่
ในนั้น
AI generate มาแล้วเราเข้าใจมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นเด็กบางคนใช้ AI และเชื่อ AI 100%บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ AI พูดเนี่ยมันผิดหรือถูก
ใช่ค่ะ
แล้วในประสบการณ์ครูเชียนมีเรื่องตื่นเต้นอะไรไหมครับหรือเคยแบบทำสารเคมีแล้วมันแบบ
ถ้าเป็นช่วงปอตรีก็คือวิชา
เออ
Organic Chemistry ค่ะ แล้วก็แน่นอนเรียนเลคเชอร์ต้องคู่กับ
อ่า
lab
อ่าอ่า
คราวนี้ก็คือมันเป็น white separate ก็คือมันจะแยกชั้นเนาะ เป็นชั้นแบบ solvent แล้วก็อันที่มันดูเหมือนเป็น oily หน่อยๆ คราวนี้จุกเนี่ยมันจะต้องเอามือกดไว้ มันจะไม่ใช่เหมือนปิดฝาขวดน้ำมันจะไม่ใช่แบบนั้น
โอเค อ่าอ่า
เราจะเอามือจุกกดไว้
ใช่
แล้วเราก็ shake
อ่าโอเค
shake ไปเรื่อยๆ เหมือนเราหงายแล้วเราก็เปิด tap แบบฟึบมันจะ release pressure ออกมา
อ่า
วางปึ๊บไอ้เจ้าที่จุกมันแบบปุ๊บ
ระเบิดออก
ออก ระเบิดออก แล้วสารไดคลอโรมีเทนก็คือแบสใส่มือ
โอ้โห
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแผลอะไรมากค่ะ มันก็แค่ burn แบบว่าแดงๆ แล้วก็แบบปวดแสบปวดร้อนแค่นั้น อีกประสบการณ์หนึ่งก็คือจำชื่อสารไม่ได้ อาจารย์บอกว่ามันจะเป็นสีติดอยู่ที่มือติดที่เสื้อผ้า
อืม
classmate ทุกคนก็คือไม่รู้ เอ้า มันก็สีใสๆนี่ ดูเหมือนน้ำดูเหมือนเอทานอลทั่วๆไปแต่สุดท้ายพอเลิกแลบออกมาคือมันเป็นจุดจุดสีเทาๆดำๆเหมือนเรามีไฝอะค่ะ
อืม โอ้ แล้วทำไงถึงจะ remove มันได้อ่ะ
ก็คือตอนนั้นน่ะ
คือล้างไม่ออกถูกไหมเพราะว่าไม่ออกอ่า
ไม่ออกค่ะเพราะมันไม่ทันแล้ว แต่ตอนนั้นเทียนก็คือเหมือนแบบทำไมมันไม่มีสี
อ่า
แต่ก็เออช่างมันก่อนล้างมือไปก่อน
อ่า
แต่พอมาเห็นจริงๆมันเป็น
อ่า
stain ที่ lab coat
โอ้
แล้วก็มีเพื่อนๆที่แบบทำไมเหมือนฉันเป็นโรคอะไรเลยอะไรเงี้ยแบบเป็นจุด
เป็นตุ่มเต็มไปหมดเลยอ่ะ
แบบเต็มมือเลยค่ะเพราะว่าเขาก็คิดว่าอ้าวไม่เห็นมีสีเลยนี่อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็ทำแลบต่อไปเลย
ครูเทียนสัมผัสเครื่องมืออะไรมาแล้วบ้างครับในตอนที่เรียนมาทั้งหมด
ต้องบอกว่าสิ่งที่อยู่จะต้องเจอเนี่ยคือเป็น instrument โอเคเด็ก AS A level อาจจะเจออยู่ 2 อัน แต่ก็คือเป็น MS กับ FTIR คราวนี้ก็คือเวลาเรียนเนี่ยมันจะแบ่งเป็น 2 category
ครับ
เป็น chromatography ซึ่งน้องๆเนี่ยอาจจะเคยได้ยินถ้าจำได้
อืม
<laughs> ถ้าจำได้
อืมอืม
จะเป็น paper chromatography
อืม
อ่ะก็จะเป็นแก๊ง chromatography คือแก๊ง separation technique
อืม
กับอีกแก๊งหนึ่งคือแก๊ง spectro ก็คือเป็นการใช้แสง
อืม
แล้วแต่ว่าใช้แสงอะไร
อืม
อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปว่า FTIR ก็คือใช้เป็นแสงอินฟราเรดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ถ้าโครมาโตกราฟีเนี่ยถ้าน้องๆรู้จักจะรู้จักแค่ไอตัว paper chromatography คือเอาปากกาไปจุดแล้วก็ไปจิ้มแล้วอย่าให้
chromatography
pencil line มันอยู่ข้างใต้นะให้น้ำมันไหลขึ้นมานั่นคือโครมาโตกราฟีแหละแต่หลักการนั้นเนี่ยมันใช้ได้เฉพาะตัวที่เป็นสีและเป็น
ใช่
liquid
อ๋อมันมีแบบไม่เป็นสีได้ด้วยนะคะ
แล้วก็ไปพ่น locating agent อีกทีหนึ่งใช่ไหม
เออมีเคยเอาไปปิ้งด้วยค่ะ เอาไปปิ้งบน
<laughs>
hot plate
เพื่อให้มันโชว์สีขึ้นมาตอนหลัง
ใช่ค่ะเพราะว่าเหมือน
อ่า
component ของมันเป็นน้ำตาล
โอเค
ก็ไปปิ้งปิ้งปิ้งแล้วก็นั่งปิ้งแผ่น Vapor chromatography
คือความเป็นจริงอะพอไปเรียนลึกๆแล้วอะมันมีอะไรเพิ่มอีกเนอะจากที่เราเรียน
บางทีมันก็ตลกดีนั่งปิ้ง
มันตลกดีนะ
ปิ้งเพื่อให้มันเป็นแบบน้ำตาลไหมอะค่ะ
<laughs> อ่านึกออก
มันก็เป็น dot เหมือนที่น้องๆเรียนว่าแบบ ink มันขึ้นไปแต่แค่มันเป็นสีน้ำตาลเฉย
โอเค เรียนเรียนเสร็จนึกถึงอยากกินขนมปังพอดี
ๆปิ้ง
<laughs> ปิ้งขนมปังอยู่ คือพูดถึงเครื่องมือมา2เครื่องมือเนี่ยแล้วหลายหลายคนอาจจะเริ่มงงแล้ว จริงๆนักเรียนที่เรียน chemistry ระดับ IGCSE อาจจะยังไม่เข้าใจเลยแต่ว่าคนที่เรียน
ใช่
AS level เนี่ยจะเข้าใจ เพราะจะมีบทหนึ่งที่เป็นเรื่องของการดูกราฟของ IR แล้วก็ดู NMR อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ
เครื่องแต่ละเครื่องก็จะเริ่ม introduce ให้เราเข้าใจแล้ว mass spectrometer เราจะรู้ว่ามีส่วนประกอบอยู่ 4 ส่วนอย่างเงี้ยเป็นต้น แต่ละส่วนทำหน้าที่อะไรบ้าง แล้วเราได้อะไรจาก mass spectrometer บ้าง แล้วสุดท้ายก็ให้กราฟ mass spectrometer มา แล้วให้นักเรียนตอบ เพราะฉะนั้นก็คือเด็ก A level จะเข้าใจ
ใช
ประเด็น่คือคนที่เรียนด้านเคมีเนี่ยจะมีความยุ่งยากอย่างมากนะครับในการจบการศึกษา เพราะว่าเวลาเราทดลองหรือเราทำวิจัยสมมตินะเราเป็นคนทำวิจัยทั่วไป อยากจะรู้ว่าจะสร้างบ้านเสานี้จะแข็งกว่าเสานี้ยังไงทำไมต้องทำอันนี้มันจะเป็นการ test แบบเอา material ไป test บ้าง หรือว่าเป็นการ test แบบทำประชามติบ้าง หรือทำแบบสอบถามบ้าง เพื่อจะได้ผลการวิจัยในการจบ แต่คนที่เรียนสายเคมีเนี่ย จะทำวิจัยทีหนึ่งเนี่ยเราผลิตสารเคมีมาตัวหนึ่งสมมติเราสังเคราะห์ขึ้นมา ดูด้วยตาเปล่าไม่รู้ว่าสิ่งที่เราสังเคราะห์มามันใช่หรือเปล่าและผ่านเครื่องมือเครื่องเดียวก็ไม่พอที่จะ
ใช่
confirm ว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นกว่าเราจะจบกันได้ คือคุณต้องใช้เครื่องมือประมาณ 5-6 ตัว เพื่อจะ confirm เช่น mass spectrometer confirm ว่าน้ำหนักมันใช่ไหม IR confirm functional group มันใช่หรือเปล่า เสร็จ NMR ก็มาดู
ใช่
position อีกว่าแต่ละตำแหน่งที่เราว่าได้ functional group นั้นน่ะ functional group นั้นมันอยู่ริมด้านนี้หรือมันอยู่ตรงกลางหรือมันอยู่ตรงไหน แล้วก็ประกอบกับอีกหลายเครื่อง chromatography ก็มาบอกอีกว่าโครงสร้างมันควรจะเป็นยังไง ท้ายที่สุดคือทั้งนี้ทั้งนั้นกว่าจะจบได้ต้องใช้เครื่องมือประมาณ 5-6 ตัว เพื่อจะวิจัยว่าสารเคมีที่เราสังเคราะห์ได้ตรงไปตามที่เราต้องการ ไม่พอไอ้แต่ละเครื่องนั้นน่ะบางทีมันอยู่คนละที่กันด้วย
อ๋อเดินฉ่ำ นอกจากจะทำแลบฉ่ำแล้วก็เดินฉ่ำค่ะ
มันเดินฉ่ำไม่พอเพราะบางทีมันอยู่คนละตึกไม่เท่าไหร่บางทีมันอยู่
อยู่คนละชั้น
คนละชั้นด้วยและบางทีคือเครื่องนี้มันต้องไปใช้ในอีกที่หนึ่งเลย เพราะว่า
อ๋อ
ในประเทศไทยตอนนั้นมีเครื่องนี้อยู่2เครื่องคือที่มหาลัยมีเครื่องหนึ่งแต่คิวมันยาวมากเพราะทุกคนที่เรียนเคมีก็ต่อคิวใช้กัน
ใช
ต้องไปจองคิวในการใช้
้
ก็เลยต้องมาวางแผนต่อว่าไอคิวที่เราจะได้ใช้เครื่องนี้มันอยู่เวลานี้ เราจะไปสังเคราะห์สารตัวนี้มาก่อนสัก3วันก็ไม่ชัวร์แล้วเพราะว่าถ้า
สารมันไม่ fresh
ใช้สารไม่ fresh เราก็ต้องวางแผนในการทำการทดลองเราเพื่อให้ได้ใช้เครื่องนี้
ใช่
นึกภาพนะทำทดลองสังเคราะห์สารเสร็จรอปุ๊บไฟดับ ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมด เพราะฉะนั้นคนที่เรียน field นี้จะทำงานเหนื่อยมากและจองเครื่องลำบาก บางทีเครื่องนี้เต็มเราไม่ไหวแล้ว เราจะอยากจบแล้วเพราะว่าไม่งั้นถ้าเราเขียนไม่เสร็จไม่ทันเราก็ไม่จบภายใน2ปี เราก็ต้องย้ายไปขอใช้เครื่องอีกที่หนึ่งซึ่งบางครั้งการไปใช้เครื่องอีกที่หนึ่งในฐานะเอกชนอย่างเงี้ยเราก็ต้องเสียเงินเพิ่มเติมอะไรเงี้ยก็เลยมีความยากลำบากมากๆเลยนะครับ
ต้องเสียเงิน
คนที่เรียนเคมีก็เริ่มจะเห็นแล้วว่าคุณจะต้องดีลกับอะไร วันนี้ก็ครบถ้วนกระบวนความนะครับเกี่ยวกับด้าน chemistry ก็บางคนอาจจะฟังแล้วเข้าใจและอยากเรียน chemistry ต่อบางคนก็อาจจะไม่อยากเรียนก็ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าต้องเรียนนะครับ แต่ว่าเราจะได้เข้าใจว่าในอนาคตถ้าเราเรียน chemistry แล้วเราเลือก chemistry เป็นวิชาที่เราชอบเนี่ย แล้วเราจะ pursue ไปต่อทางด้านเนี้ย แล้วเราจะไปทางไหนได้บ้าง ในชีวิตจริง ๆ ของนัก chemistry มันเป็นยังไง <laughs> ครับ ก็ขอบคุณครูเทียนมากนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ